สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวประเทศไทย สองสี่เจ็ด นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจมากๆ มาคุยกันครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ชายแดนบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านคงได้เห็นภาพข่าวกันไปบ้างแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในรายละเอียดเบื้องหลังภาพเหล่านั้นครับ และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญการวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศ ที่จะมาให้มุมมองที่ลึกซึ้งกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เรื่องราวที่บ้านหนองจานเนี่ยนะครับ ภาพที่ออกมามันทรงพลังมากจริง ๆ ภาพทหารเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา แต่เบื้องหลังภาพนั้น อยากให้ช่วยเล่าภาพรวมให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ครั้งนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ คือต้องบอกว่าเหตุการณ์นั้นเป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ทหารของเราเข้าปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จลุล่วงเนี่ย บรรยากาศตรงนั้นเต็มไปด้วยความปิติยินดีจริง ๆ ค่ะ ภาพที่ทุกคนเห็นก็คือการร่วมกันทำพิธีเชิญธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเสา แล้วก็ร้องเพลงชาติไทยกันดังกึกก้องไปทั่วบริเวณนั้นเลย มันคือการประกาศชัยชนะ แล้วก็เอ่อเป็นการแสดงถึงอธิปไตยของชาติไทยอย่างสมบูรณ์ค่ะ
อืม เป็นภาพที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวบ้านหนองจานด้วย แต่ทีเนี้ยพอมันจบภารกิจตรงนั้นแล้ว หลังจากที่เราได้พื้นที่กลับคืนมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ คือเราจะทำยังไงให้พื้นที่ตรงนั้นมันปลอดภัยอย่างยั่งยืนได้อะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าธงผืนเดียวมันรักษาพื้นที่ไม่ได้ มันเป็นสัญลักษณ์ สิ่งที่ต้องทำทันทีเลยนะคะ
ម៉ែក៏ ចាំង
คือการสถาปนาความมั่นคงให้เกิดขึ้นจริงค่ะ
สถาปนาความมั่นคง
ใช่ค่ะ คือต้องเริ่มจัดตั้งแนวป้องกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทันทีเลย ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะคะ ระบุว่ามีการนำตู้คอนเทนเนอร์มาใช้ค่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะ ตู้คอนเทนเนอร์กว่า หกสิบ ตู้เลย ที่ได้รับบริจาคผ่านทางมูลนิธิกันจอมพลังนะคะ เอามาติดตั้งเป็นแนวกั้นตลอดชายแดนเลย
โห หกสิบ ตู้เลย แล้วทำไมต้องเป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ มันมีข้อดีกว่าการสร้างเอ่อกำแพงดินหรือว่ารั้วลวดหนามที่เราเห็นบ่อยๆ ยังไงบ้าง
คือในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ ความเร็วคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ข้อดีของตู้คอนเทนเนอร์คือ หนึ่ง. มันเร็วมาก แค่มีรถเครนยกไปวางก็เป็นแนวกำแพงสูงได้ในไม่กี่ชั่วโมง สอง. คือมันให้ความสูงและความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งได้ทันทีเลย เป็นที่กำบังเบื้องต้นได้ และ สาม ก็คือมันเป็นโมดูลค่ะ คือขยับขยายหรือปรับเปลี่ยนแนวได้ง่ายกว่าการสร้างกำแพงถาวรมากๆ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเน้นความเร็วเป็นหลักก่อน
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องความถูกต้องของแนวเขตล่ะครับ ในพื้นที่ชายแดนที่มันอาจจะมีความทับซ้อนกันอยู่ การที่เราเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางแบบนี้ มันมีหลักฐานอะไรมารองรับไหมครับ
នេះអី ដប់មួយ
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญเลย ในเอกสารระบุชัดเจนมากว่า การปักปันเขตแดนครั้งนี้ เป็นไปตามแผนที่อัตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ค่ะ
หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ตัวเลขนี้มันสำคัญยังไงครับ ทำไมต้องเป็นอัตราส่วนนี้โดยเฉพาะ
สำคัญมากค่ะ เพราะว่าแผนที่อัตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เนี่ย ถือเป็นมาตรฐานสากลเลยนะคะสำหรับงานด้านยุทธวิธี แล้วก็การปักปันเขตแดนที่ใช้กันทั่วโลก คือมันมีความละเอียดสูงพอที่จะเห็นลักษณะภูมิประเทศที่สำคัญสำคัญได้ชัดเจน การที่เรายึดตามแผนที่มาตราส่วนนี้เป๊ะๆเนี่ย ก็เหมือนเราประกาศว่าทุกอย่างที่เราทำมันตั้งอยู่บนหลักฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
โอ้โห
ค่ะ มันเลยช่วยปัดประเด็นโต้แย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ตั้งแต่ต้นเลย
นี่คือรายละเอียดที่ข่าวทั่วไปไม่ได้บอกเราเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่การขีดเส้นบนดิน แต่เป็นการวางรากฐานทางกฎหมายไปพร้อมๆกันเลย
នេះ នៅកន្លែងនេះ
เอาละครับ พอเรามีแผนที่ที่ถูกต้อง มีแนวกำแพงคอนเทนเนอร์เบื้องต้นแล้ว แต่การจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นที่มั่นถาวรได้จริงๆ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนั้น มันคงเป็นงานที่หนักหน่วงมากเลยใช่ไหมครับ
កន្លែង អាគារ
เรียกว่าเป็นสงครามกับเวลาก็ว่าได้เลยค่ะ ข้อมูลบอกว่ามีการระดมเครื่องจักรกลหนักเข้าไปพร้อมกัน อย่างเช่น รถแมคโครเนี่ยใช้ถึง หก คันทำงานพร้อมกันเลยนะคะ
សល់ កាសណូ
หกคันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ รถขุดขนาดใหญ่ หก คันทำงานเคลียร์พื้นที่ ปรับหน้าดินขุดแนวพร้อมๆ กันในพื้นที่จำกัด มันคือความโกลาหลที่ถูกควบคุมอย่างเป็นระบบเลยค่ะ
แค่นึกภาพตามก็วุ่นวายแล้ว และการทำงานที่บอกว่าทำกันแบบสว่างคาตาหรือว่าตลอดทั้งคืนเนี่ย
ចោ យក ខ្ទ ឆ្លើម
มันส่งผลต่อคนทำงานขนาดไหนครับ
ความเสี่ยงสูงสุดเลยคือความผิดพลาดจากความเหนื่อยล้าค่ะ การทำงานกับเครื่องจักรหนักๆ งานเชื่อม งานเทปูน ถ้าสมาธิหลุดไปแค่วินาทีเดียว อาจหมายถึงอุบัติเหตุร้ายแรงได้เลย
อืม
แต่ในสถานการณ์นี้ ความเร็วก็คือความปลอดภัยของคนที่อยู่แนวหน้าที่สุดค่ะ
លាក់ បងប្អូនមកតិច
ยิ่งสร้างบังเกอร์ หรือที่กำบังเสร็จเร็วเท่าไหร่
លាក់ បងប្អូនមក អេស ដប់ប្រាំមួយ
ทหารที่ต้องประจำการตรงนั้นก็จะปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น มันเป็นการเอาความเหนื่อยล้าของทีมก่อสร้าง ไปแลกกับความปลอดภัยในระยะยาวของกองกำลังที่อยู่แนวหน้าค่ะ
ครับ เป็นการตัดสินใจที่ต้องทำกันหน้างานเลย แล้วในเอกสารพูดถึงพลังของประชาชนด้วย ตรงเนี้ยคือจุดที่น่าสนใจมากเลยครับ การที่มีอาสาสมัครพลเรือนเข้าไปช่วยในพื้นที่ปฏิบัติการแบบนั้น มันช่วยได้จริงขนาดไหนครับ หรือจริง ๆ แล้วอาจจะไปเพิ่มภาระให้ทหารต้องคอยดูแลอีก
ตอนแรกก็อาจจะคิดแบบนั้นได้ค่ะ แต่ในกรณีนี้มันคือการเสริมกำลังที่ถูกจุดมากๆ คืองานมันไม่ได้มีแค่การใช้เครื่องจักรหนักอย่างเดียวนะคะ มันมีงานย่อยๆ อีกเยอะมากที่ต้องใช้คน อย่างเช่น ขนดิน ขนทราย ผสมปูน ส่งเครื่องมือ ซึ่งงานพวกเนี้ยอาสาสมัครทำได้ดีมาก และช่วยแบ่งเบาภาระของช่างฝีมือกับทหารไปได้เยอะเลย
อ๋อ
ค่ะ มันทำให้ทหารช่างสามารถไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางได้เต็มที่ มันคือการผนึกกำลังที่ทำให้งานเดินหน้าไปได้เร็วขึ้นหลายเท่าตัวเลยค่ะ
เป็นการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่น่าทึ่งมาก และผลลัพธ์จากความร่วมมือทั้งหมดนี้ ก็นำไปสู่การสร้างบังเกอร์ หรือหลุมหลบภัยที่เขาบอกว่ามันไม่ธรรมดาเลย ใช้คำว่าใหญ่กว่าบ้านและแข็งแกร่งติดหนึ่งในห้าอันดับแรกเท่าที่เคยสร้างมา คำพูดนี้มันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ในทางวิศวกรรมแล้วอะไรที่ทำให้บังเกอร์หลังหนึ่งมันแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนั้นครับ
ประเด็นนี้สุดยอดมากค่ะ คำว่าแข็งแกร่งในที่นี้ มันไม่ได้หมายถึงแค่การใช้คอนกรีตที่หนาขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่มันคือปรัชญาในการออกแบบโครงสร้างเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ดูเหมือนว่านวัตกรรมสำคัญของบังเกอร์หลังนี้คือการผสมผสานเทคนิคค่ะ แทนที่จะใช้แค่โครงสร้างเหล็กเส้นแบบมาตรฐาน เขาใช้โครงสร้างเหล็กแบบถักเป็นตาข่าย ซึ่งเป็นเทคนิคที่มักจะเห็นในการสร้างตึกสูงที่ต้องรับมือกับแผ่นดินไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอาเทคนิคต้านแผ่นดินไหวมาใช้สร้างบังเกอร์ในสนามรบเนี่ยนะ มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยค่ะ เพราะภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดต่อโครงสร้างแบบนี้ ไม่ใช่แค่แรงปะทะโดยตรงนะคะ แต่ที่อันตรายกว่าคือแรงสั่นสะเทือน หรือ shock wave ที่วิ่งผ่านชั้นดิน เมื่อมีอะไรมาระเบิดใกล้ ๆ ค่ะ
อ๋อ
โครงสร้างแบบถักเป็นตะข่ายจะช่วยกระจายแรงสั่นสะเทือนออกไปทั่วทั้งโครงสร้างได้ดีกว่า มันทำให้บังเกอร์ไม่แตกร้าวหรือพังถล่มจากแรงระเบิดที่ไม่ได้โดนตัวบังเกอร์โดยตรง นี่คือการยกระดับวิศวกรรมภาคสนามไปอีกขั้นเลยค่ะ
สุดยอด คือคิดเผื่อไปถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ดินด้วย ไม่ใช่แค่แรงปะทะที่มองเห็น แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้ โครงสร้างซับซ้อนใหญ่กว่าบ้าน สร้างเสร็จกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่ เจ็ดสิบ กว่าชั่วโมง ตัวเลขนี้มันแค่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มันทำได้ยังไงกัน
เคล็ดลับคือการเตรียมการและการทำงานแบบขนานค่ะ จากการวิเคราะห์ดูแล้วนะคะ เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์หน้างานแน่ ๆ แต่มีการเตรียมชิ้นส่วนสำเร็จรูป หรือ prefabrication มาก่อน
อ๋อครับ
สิ้น โครงเหล็กตะข่ายที่อาจจะถูกเชื่อมประกอบมาเป็นแผงๆ แล้วจากพื้นที่ปลอดภัย พอมาถึงหน้างานก็แค่ยกมาประกอบเหมือนต่อจิ๊กซอว์จากนั้นก็เทคอนกรีตแบบต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักเลย
เหมือนโรงงานอุตสาหกรรมที่ยกไปตั้งกลางแจ้งเลยนะเนี่ย ทั้งหมดนี้ทำให้ผมนึกภาพออกชัดเจนขึ้นมากเลยครับ จากตอนแรกที่เราเห็นแค่ภาพฐานเชิญธงขึ้นเสา ตอนนี้เราเห็นภาพของรถแมคโคร หก คัน ที่ทำงานไม่หยุด เห็นภาพอาสาสมัครขนทราย เห็นโครงสร้างเหล็กแบบต้านแผ่นดินไหว และเห็นภาพการทำงานประสานกันอย่าง เอ่อ บาคลั่ง <laughs> ตลอด เจ็ดสิบ ชั่วโมง มันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นในข่าวมากเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักชาติหรือความกล้าหาญอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของความสามารถในการวางแผน การจัดการโลจิสติกขั้นสูง และการประยุกต์ใช้นวัตกรรมทางวิศวกรรมภายใต้แรงกดดันมหาศาล เหตุการณ์นี้มันบอกเราว่า ประเทศไทยมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตได้ดีมากๆค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้ว มุมมองเปลี่ยนไปเลยนะจากเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจในแง่อุดมการณ์มันกลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าทึ่งในด้านการบริหารจัดการภาวะวิกฤตไปเลย
ใช่ค่ะ และอยากจะเสริมอีกนิดในตอนท้ายว่า สิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับดิฉันในเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่อะไรที่เขาสร้าง แต่คือวิธีที่เขาสร้างมันขึ้นมาค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แฝงอยู่ว่า เมื่อคนไทยจากหลายภาคส่วน ทั้งทหาร พลเรือน ภาคเอกชนที่บริจาคของมาตั้งเป้าหมายเดียวกัน และทำงานร่วมกันอย่างไม่แบ่งแยก เราสามารถทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้สำเร็จได้ในเวลาอันสั้น
เป็นการปิดท้ายที่ส่งพลังมากครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อจริง ๆ เมื่อเราได้เห็นแล้วว่าพลังแห่งความสามัคคีและนวัตกรรมเฉพาะกิจ มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สามารถสร้างป้อมปราการที่แข็งแรงขึ้นมาได้ ในเวลาแค่ สาม วัน มันก็อดคิดไม่ได้เลยว่า ถ้าเราสามารถนำพิมพ์เขียวของความร่วมมือแบบบ้านหนองจานนี้ มาใช้กับการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ เรื่องอื่น ๆ ของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติ หรือโครงการพัฒนาที่เร่งด่วน อะไรคือขีดจำกัดของสิ่งที่เราจะทำได้กันแน่ ก็ขอฝากประเด็นนี้ไว้ให้ท่านผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาให้ความรู้และมุมมองที่น่าสนใจมากๆ
ยินดีค่ะ
และขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ หากท่านชื่นชอบเรื่องราวที่สร้างความภาคภูมิใจเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามช่องข่าวประเทศไทย สี่สองเจ็ด ของเราไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเสนอในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ